สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับอ่าฝนตกซะแล้ว วันนี้อิ่มสุข Family จะพามาปลูก มะนาวกันนะครับ ฝนก็ตกพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาปลูก กลางสายฝนกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาครับ
นี่นะ
ได้แล้วครับต้นมะนาวนะครับ เดี๋ยวเรามาปลูกกันนะครับ มาทำกันเลยครับ
นะครับ
เรามาปลูกมะนาวกันนะครับ มะนาวลงกล่อง เออเมื่อคลิปที่แล้วเราก็เพิ่งจะปลูก พริกไทยดำตรงนี้นะครับ มารอบนี้เรามาปลูกมะนาวกัน ได้มะนาวมา เม็ดน้อยนะครับ เปลือกบางนะครับ เดี๋ยวเรามาปลูกกันนะครับ ปลูกใน นี้เช่นเดียวกันนะครับ คลิปนี้ ครับ อันนี้ดินที่เราหมักไว้แล้วนะครับ ก็ประมาณหนึ่งเดือน ก็ใช้ได้แล้วครับ ดินดีนะครับ แล้วเรามาทำปลูกกันเลย ข้างล่างก็เป็นเกี่ยวกับพวก ผลไม้ที่เราหมักหมักเอาไว้ประมาณได้เดือนแล้วนะครับ ก็ดินดีใช้ได้เลยนะครับ เราไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปนี้ เร็วนะครับ ด่วนเลย เรามาทำการปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าเอ่อยังไงก็ จะพาไปปลูกอะไรจะทำอะไร เดี๋ยวอิ่มสุขก็ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ คลิปนี้อิ่มสุข Family ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย มือดำอีกแล้ว เรามาปลูกต้นมะนาวกันแล้วนะครับ